สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมช่างออย วันนี้พามาชมชีวิตประจำวันคร่าวๆของผมนะครับ วันนี้มาตรวจหน้างานที่ศรีประจันนะครับ ช่างของเรานะครับ ใช้เลเซอร์เป็นตัววัดระดับนะครับ จะสังเกตได้ว่าร่องกระเบื้องของเรานะครับ จะใช้ตัวเลเซอร์เป็นตัวอ้างอิงระดับ ระดับจะเท่ากันทั่วทั้งห้องเลยนะครับ โดยใช้ตัวเลเซอร์เป็นตัวกำหนดระดับ จากนั้นนะครับผมเข้ามาเช็คหน้างานโครงสร้างนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังร้อยเหล็กในคานอยู่นะครับกำลังผูกเหล็กกัน เพื่อให้ได้รายการตามที่วิศวกรกำหนดนะครับ จากนั้นนะครับผมไปหน้างานใหม่ที่อู่ทอง เพื่อหาฉากของตัวบ้านนะครับ เพื่อเตรียมงานตอกเสาเข็มต่อไป เพื่อให้ตัวบ้านนะครับได้ฉากจึงมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องใช้เครื่องมือนะครับ ที่มีคุณภาพสูงในการหาฉาก ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ